สวัสดีท่านผู้เจริญทั้งหลายนะฮะ ก็วันนี้เย็นวัน อาทิตย์ นะครับ มาพบกันอีก กับหัวข้อ ต่อกันเลยนะครับ หัวข้อนี้ก็อาจจะยาวนิดนึง ใครที่ไม่มีเวลาก็ แนะนำให้แชร์แชร์ไปเก็บไว้ก่อนนะครับ แชร์ไปเก็บไว้ก่อนแล้วกัน แล้วมีเวลาค่อยมาฟังนะครับ ส่วนใครที่ไม่ชอบฟังอะไรยาวๆเนื้อหาสาระยาวๆไม่เป็นไรนะครับ ไปลองปลูกเองดูสัก สามสี่ห้าขอบหรือปีสองปีก็อาจจะได้ข้อสรุปนะครับ โอเค พอได้บน อืมคำถาม ต่อไปนะครับ เป็นประเด็นมานานแล้วแหละ ถ้าเราไปไปพูดว่า เคมีอินทรีย์แบบไหนดีกว่ากันอะไรเงี้ยเพราะว่าเป็นประเด็นแน่นอนทีนี้แต่น้องก็ถามมาว่ามัน เรื่องของความแตกต่างนะครับ ต่างกันยังไงข้อดีข้อเสียนะครับ เป็นคำถามที่ดีมากเลย ก็ผมจะพยายามสรุปมาแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างยาวเนาะ ทุกอย่างที่พูดที่บอกไปต่อไปนี้นะครับ เป็นประสบการณ์เท่านั้นนะครับผม ก็คือเคยลองผิดลองถูกมาหมดแล้วแหละ ถึงสรุปมาได้นะครับ เข้าเรื่องกันเลยแล้วกัน เรื่องของเคมีก่อนนะครับ เคมีก็ ทำความเข้าใจก่อนนะครับ ว่าเคมีก็คือธาตุชนิดหนึ่ง สารอาหารชนิดหนึ่งนะครับ ถ้าเรียกทั่วไปปุ๋ยเคมีก็คือสารอาหารที่มันถูกสังเคราะห์ในรูปแบบเม็ดเกล็ด หรือว่าน้ำอะไรพวกนี้นะครับ มันเป็นสารอาหารแหละเป็นธาตุต่างๆแหละเหมือนธาตุที่มีอยู่ทั่วไปแหละ แต่แค่มันถูกสังเคราะห์ทำให้เป็นธาตุตัวนั้นเน้นๆเลยนะครับ เราอาจจะเรียกง่ายว่าปุ๋ยเคมีนะครับ ข้อดีของมันเลยเนี่ย เท่าที่ผมปลูกมาเนี่ยคือมันจัดการง่ายนะครับ จัดการง่ายหมายความว่าเวลาเราปลูกขอบขอบที่มันมีจำนวนเยอะแล้วก็ ต้องการทำรอบตัดดอกทุกเดือนนะครับ ตัดไวที่สุดทำรอบดอกให้เยอะที่สุดในแต่ละปีในแต่ละฤดูนะครับ มันทำได้ง่ายครับ เพราะว่าผสมดินย้ายกระถาง ปลูกทำไปอีกต้นหนึ่งย้ายมาดับไฟอีกต้นหนึ่งนะครับ มันจัดการได้ง่ายนะครับ แล้วก็ทุนค่อนข้างสม่ำเสมอไม่มีทุนอะไรมากครับ ทุนดินมีแค่นั้นเลยทุนดิน ทุนปุ๋ย แล้วก็ทุนสารกำจัดแมลงอะไรประมาณนี้นะครับ ทุนมันคงที่ครับผม ดินครั้งหนึ่งเนี่ยเราก็จะผสมประมาณ อ่าเราจะนำกลับมาใช้ได้อีกประมาณ สองถึงสาม ขอบเอามาผสมใหม่อะ เอาเอาหัวเชื้อเก่าอะมาผสมหัวเชื้อดินใหม่เนี้ยแล้วก็ใช้ประมาณสามขอบแล้วก็เอาไปหมักแล้วค่อยกลับมาใช้ใหม่นะครับ ก็ถือว่าทุนก็มีมีทุกเดือนมีตลอดทุกขอบนะครับ สม่ำเสมอ ส่วนในเรื่องของต้นต้นอ่ะโตดีไหมดี ถ้าเราให้ปุ๋ยดี ปุ๋ยถูกต้องต้นก็ไม่มีปัญหานะครับ ต่อให้มันมีปัญหานะก็ เราสามารถแก้ได้ถ้าเรารู้นะว่าปัญหามันเกิดจากอะไรปุ๋ยตัวไหนขาดอะไรอย่างไรนะเราเราเติมไปได้เราแก้ไปได้โอเคมันจบ โอเคส่วนในทุนของเวลาอย่างที่กล่าวไปแหละมันสม่ำเสมอมันต่อเนื่องนะครับ มันค่อนข้างที่จะพลาดยาก ไม่เหมือนออร์แกนิกนะครับเดี๋ยวออร์แกนิกเราก็แยกกันเนาะปริมาณผลผลิตโอเคคงที่แน่นอนถ้าเราเซตระบบไว้ไว้คงที่ทุกๆขอบทุกๆฤดูแปลว่า เลี้ยงต้นเท่านั้นเท่านี้ทำใบเท่านั้นเท่านี้เวลาเท่าไหร่ตัดกิ่งตัดยอดเท่าไหร่ในแต่ละกระถางไซส์เท่านี้เท่านี้นะครับให้ปุ๋ยประมาณนี้แบบ เรามีแผนการแผนงานอยู่แล้วอะจบดอกยังไงอะมันก็ค่อนข้างที่จะ สม่ำเสมออยู่แล้วแหละยกเว้นแต่ว่าจะเจอปัญหาอื่นๆนะครับ ปัญหาแก้ได้ไวก็ก็คืออย่างที่บอกปุ๋ยนั่นแหละนี่ผมจดมานะบางทีกลัวถ้ามันนึกออกบางทีมันมันนึกแล้วมันไม่หมดทีเดียวนะครับ แก้ได้ไวนะครับแก้ได้ไวสมมติว่าต้นขาด ขาดไนโตรเจนอะไรเงี้ยเราก็เพิ่มปุ๋ยไนโตรเจนไปวันสองวันสามวันโอเคใบกลับมาเขียวขาดแมกนีเซียมขาดอะไรเพิ่มเข้าไปเดี๋ยวก็กลับมาไงครับ ส่วนในเรื่องของเอฟเฟกต์หรือกลิ่นนะครับ อืมอันนี้อาจจะมีบ้างนะครับเรื่องของกลิ่นกลิ่น ถ้าเทียบเทียบกับเทียบกับอ่าออร์แกนิกนะครับกลิ่นมันค่อนข้างแรงกว่าแรงแบบหมายถึงว่าแบบคุณเปิดเปิดลงมาแล้วมันมันปั้งอ่ะมันแทงจมูกปั้งมันไม่ได้ค่อยค่อยๆนวลแล้วก็แรงขึ้นมาอย่างนี้กับกลิ่นตอนสูบเหมือนกันสูบมันก็แรงปั้งขึ้นมาเอฟเฟกต์ก็มาแบบแรงๆโดดๆเลยตึ้งขึ้นมาเลยแต่ว่าถ้าเป็นออร์แกนิกอาจจะแบบ นุ่มนวลค่อยๆขึ้นมาเป็นกราฟนะครับ เหมือนถ้าเปรียบเทียบก็อาจจะเป็นแบบว่าถ้าปุ๋ยเคมีก็คล้ายๆว่ากินกินกาแฟกินเอสเนี่ยเอสเปรสโซ่เนี่ยครับ ถ้าเป็น เป็นออร์แกนิกก็อาจจะเติมนมนิดหน่อยก็เป็นคาปูชิโน่เนี่ยอาจจะมีความนุ่ม ละมุนนิดหน่อยนะครับแต่ทั้งนี้เนี่ยมันมันก็ไม่ได้ต่างกันมากจนแบบมันสังเกตได้ขนาดนั้นนะครับต้องเป็นคนที่แบบ สูบเยอะหรือว่าเชี่ยวชาญระดับหนึ่งอาจอาจจะแยกออกทั้งนี้เนี่ยการปลูกเคมีมันไม่ไม่ได้อันตรายอะไรถ้าเรารู้วิธีการ ใช้ปุ๋ยแล้วก็ฝัดเป็นนะครับมันไม่ตกค้างไม่อะไรหรอกมันไม่มีปัญหาขมแสบอะไรเงี้ยไม่มีเว้นแต่ว่าเรา เราใช้ไม่เป็นอ่ะปุ๋ยมันเกินมันเหลือแล้วเราไปตัดเก็บเกี่ยวดอกเนี่ยทั้งที่มันยังยังเผาผลาญไม่หมดยังเบลอไม่หมดเงี้ยหรือว่าใช้สารเคมีในการพ่นระยะทำดอกแล้วมันมีการตกค้างสะสมในเนื้อดอกเนี่ยโอเคมันมีผล มีผลแน่นอนอาจจะขมคอแสบคอไหมรู้สึกเหมือนกินสบู่อะไรอย่างเงี้ยอ่า อันนี้คือถ้าถ้าปลูกไม่เป็นใช้ปุ๋ยไม่เป็นนะครับ ข้อเสียก็คือทุนมันมีทุกขอบใช่ไหมทุนมันสูงและยิ่งเราใช้ปุ๋ยตัวไหนเงี้ย ปุ๋ยถูกโอเคคุณภาพมันก็อาจจะไม่เท่ากับปุ๋ยแพงแต่ถ้าเราใช้เป็นมันก็ ก็ลดต้นทุนได้นะครับแต่ถามว่า <laughs> จะใช้แบบโปรเลยมันมันก็ไม่ได้ไม่ได้ง่ายส่วนตัวผมยังยังไม่เก่งเลยนะครับยังไม่เก่งเลยเคยใช้มาปุ๋ยเม็ดปุ๋ยเกรดเนี่ยต้นทุนขอบหนึ่งสักประมาณ ห้าพัน บาท ห้าพัน บาทปลูกได้หลายขอบเลยนะ อาจจะ สองสาม ขอบเลยแหละเออ ห้าพัน บาททุนถูกมาก แต่ว่าต้นมันก็ถามว่าจบดอกได้ไหมจบได้ดอกดีดอกสวยนะแต่ต้นมันไม่ได้สมบูรณ์แบบว่า ไม่เหมือนปุ๋ยที่ผ่านมาที่ผมใช้เนี่ยอ่าคนละเรื่องก็ถือว่าคนละเรื่องอยู่แต่ถามว่าแย่ไหมไม่ได้แย่นะครับไม่ได้แย่เลยถ้าเราใช้เป็นนะแต่ถ้าใช้ไม่เป็นก็โอเคแย่แน่นอน อาจจะเจอปัญหาว่าขาดเกินไปหรือว่าเยอะเกินไปจนต้นมีปัญหาได้นะครับ แล้วก็ ในเรื่องของข้อเสียเนาะ มันก็มีข้อจำกัดในเรื่องของขนาดกระถางปลูกอาจจะมีพลังงานที่เยอะขึ้นอาจจะต้องย้ายต้นหลายๆรอบย้ายเปลี่ยนไซส์เปลี่ยนกระถางถ้าเราทำต้นไซส์ที่มัน ใหญ่เกินไปใหญ่เกินไซส์กระถางอย่างเช่นทำทำต้นสักสองเดือนแต่คุณใช้กระถาง อ่าสิบนิ้วเนี่ยแล้วก็ไปปรับทำดอกเนี่ยโอเคต้นมันใหญ่มากคุณต้องให้ปุ๋ยมันค่อนข้างที่เยอะมากให้น้ำแต่ละวันเยอะมากพลังงานคุณจะเพิ่มขึ้นอ่าทุนในการใช้ปุ๋ยหรือว่าจ้างคนงานคุณก็จะเพิ่มสูงขึ้นไปขึ้นนะแล้วก็อีกอย่างข้อเสียหนึ่งผมไม่ค่อยแนะนำให้ปลูกต้นที่มันใหญ่มากแล้วก็เป็นกระถางเล็กถ้าเราถ้าเราฟีดปุ๋ยไม่เป็นอ่ะ คือดอกมันจะไม่ไม่ได้เต็มที่เหมือนคนที่เขาใช้อาเทน่าหรือใช้อ่าปุ๋ยเป็นแบรนด์แล้วเขาเข้าใจในเรื่องของปุ๋ยเขาสามารถฟีดปุ๋ยทั้งวันได้ฟีดเช้ากลางวันเย็นฝัดฟีดเช้ากลางวันเย็นฝัดโอเคในกระถางเล็กๆอ่ะถ้าเคยเห็นเอาของพี่พี่ผิงเชียงรายที่ปลูกต้นโคตรใหญ่เลยนั่นน่ะแต่ปลูกกระถางเล็กนิดเดียวอ่ะอ่าถ้าถ้าคุณมีความเข้าใจคุณคุณทำได้ถ้าคุณเป็นมือใหม่แต่คุณไม่ได้มีประสบการณ์อะไรขนาดนั้นอ่ะผมแนะนำว่าอย่าอย่าเล่นต้นที่ไซส์มันใหญ่เกินไปนะครับใหญ่เกินขนาดกระถางควรเล่นเล่นต้นไซส์ที่มันพอดี พอดีกับขนาดกระถางโดยที่พอดีของผมหมายถึงว่าโอเคมันทำใบและจบดอกได้ในกระถางนั้นโดยที่เราไม่ต้องรดน้ำเกินหนึ่งครั้งต่อวันอ่ารากไม่เต็มกระถางจนจบดอกอะไรเงี้ยรากไม่ควรเต็มกระถางหรือว่าเต็มกระถางตั้งแต่ทำใบแล้วทำดอกรากก็เต็มอยู่เงี้ยเอออย่างนั้นนะผมว่าไม่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับมันมีผลมีปัญหาตามมาแน่นอนถ้าคุณใช้ปุ๋ยหรือจัดการปุ๋ยไม่เป็นนะครับ ลักษณะดอกนะครับในการใช้ปุ๋ยเนี่ย ปุ๋ยมันมีครบทุกธาตุก็จริงแต่มันอาจจะขาดพวกเรื่องของจุลินทรีย์นะครับ อย่างเช่นดอกหรือว่ากิ่งบางกิ่งที่มันถูกการตัดมาหลายหลายหลายทอดแล้วเนี่ย พันธุกรรมมันก็เริ่มผิดเพี้ยนไปบ้างอาจดอกอาจจะเล็กลงไปใบเล็กแตกต้นแต่กิ่งช้าต้นเล็กนะครับอืมมันมีผลนะครับ ก็ อ่าถ้าเป็นปุ๋ยเคมีแนะนำให้ให้ใช้ ใช้พวกน้ำหมักไรเสริมช่วย จะดีมากนะครับจะดีมากเลยมันจะมีผลอันนี้ผมทดลองปลูกระหว่างอ่าต้นที่มันง่อยๆสองต้นอะกับ โนทิลกับเคมีนะครับมันค่อนข้างที่จะต่างเลยลักษณะดอกนะครับลักษณะดอกบางครั้งปุ๋ยหรือว่าอินทรีย์วัตถุมันให้สารอาหารไม่ครบอะดอกมันก็อาจจะไม่เต็มมันอาจจะไม่เป็นกลีบมันอาจจะเป็นโคล่าแน่นๆเฉยๆแต่อาจจะไม่ออกทรงกลีบอย่างเงี้ยเออก็มีความเป็นไปได้นะครับที่ผมปลูกมาแล้วก็เจออยู่ ก็ความทน ต่อต่อราอ่าทนต่อโรคทนต่อโรคต่อรา อืมถามว่าต่ำไหมมันก็ถ้าเราให้ปุ๋ยที่มันขาดช่วงไปอ่ะมันก็ ความทนต่อโรคต่อรามันจะต่ำลงนะครับ อย่างเช่น อย่างอย่างทฤษฎีเดิมๆเนาะเราจะตัดไนโตรเจนช่วงวิ่งห้าให้เป็นศูนย์เลยเงี้ยโอเคต้องตัดห้าศูนย์ปุ๊บแล้วใบมันเหลืองไวเงี้ยในช่วงวิ่งหกและเจ็ดถ้ามันไม่มีไนโตรเจนเลยหรือว่าใบมันเหลืองมันเหลืองมันไม่ไม่เขียวมีสารคลอโรฟิลล์หมายถึงว่าโอเคมันอ่อนแอลงตั้งแต่วิ่งนั้นอ่ะ พอมันอ่อนแอปุ๊บราโรคต่างๆเข้าได้ง่ายนะครับ ไอเนี้ยเดี๋ยวผมจะไปบอกเทคนิคในในเนื้อหาที่แบบว่าเกี่ยวกับปุ๋ยอีกทีหนึ่งโอเคเกี่ยวกับปุ๋ยอีกทีหนึ่ง แล้วก็ ที เอช ซี นะครับมันก็จะได้ ได้เอาก็ก็เต็มที่ของเท่าที่ปุ๋ยเราให้นะครับกับเต็มที่ของสายพันธุ์มันอันนี้ผมทดลอง รอบที่รอบก่อนผมทดลองเป็นปุ๋ยเม็ดปุ๋ยเกรดเนาะทดลองเทียบกับโนทิล อ่าปรากฏว่า ที เอช ซี ต่ำกว่าประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับดอกแม้กระทั่งว่าผมผมทดลองคิงท้าถ้าไปเลื่อนโพสต์เก่าจะเห็นโพสต์แลบแลบที่ผมส่งตัวนะแลบอย่างดีด้วยนะไม่ใช่แลบถูกๆนะแลบละพันห้านะครับต่อตัวตัวอย่างหนึ่งนะแล้วก็ เป็นคิงทัสที่เป็นปุ๋ยเนาะ กับคิงทัสที่อ่าเป็นโนทิลนะครับ คิงทัสโนทิลเนี่ยดอกเล็กมากนะครับดอกเล็กดอกไม่ได้ใหญ่อะไรเลยแต่ว่า อ่า ที เอช ซี เยอะกว่าแต่โนทิลเอ้ยเอ้ยไอ้แต่แบบแต่ปุ๋ยอะดอกใหญ่ใหญ่กว่ามากไตโคมเยอะกว่ามากขาวมากเลยครับแต่ อ่า ที เอช ซี น้อยกว่านะครับน้อยกว่าประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ได้ต่างกันประมาณ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบหก ถ้า ที เอช ซี เอ ก็ยี่สิบเก้า ยี่สิบเจ็ด อะไรเงี้ยต่างกันโอเค เดี๋ยวอันนี้ก็เป็นข้อดีข้อเสียของเคมีก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวอ่า อี พี ต่อไปเดี๋ยวผมลงต่อเลยแหละ คลิปมันจะยาวเกินสิบนาทีเดี๋ยวมันจะอัปโหลดไม่ได้เนาะเดี๋ยวเอาต่อไปก็เป็นของอินทรีย์นะครับอินทรีย์หรือออร์แกนิกโอเค